แค่ช็อตกอดนี่ก็เนาะทุกคน คือตุยอ่ะ พวกเราอ่ะ ขนาดเมนคู่ยังตุย แล้วไอ้คนที่มันไม่ชอบทำไงเนี่ยเนาะ อยู่ยังไงกันก่อน ก็เนาะ ถึงทีเราบ้าง อันนี้ไม่มีใครร้องขอนะจ๊ะ เขาไปหากันเองเด้อ อันเนี้ย คือไปหากันเอง เซอร์ไพรส์กันเอง พวกเราแฮปปี้ น่ารักมาก น่ารักจริงๆทุกคน คือแบบว่าต้องบอกว่าธนดลทำถึง แล้วน้องพูดเองนะว่าปีนี้เขามีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมาย ทุกคนเขามีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมาย ดูเขากอดกันสิ ดูเขากอดกันสิจ้าธนดลเขินไหมลูก น่ารักมาก น่ารักมาก มันเป็นอะไรที่แบบเนาะ คือตั้งแต่เขาลดจิ้นมาเขากอดกัน กอดกันแบบ น่ารัก ดูหน้าธนดลก่อนเขินไหมอะ อมยิ้มทำไมก่อนจ๋า อมยิ้มทำไมก่อน แค่ช็อตนี้เนี่ยนะ ฉันดูแล้วดูอีกค่ะ ตอนนี้ตอนที่เขาไปเซอร์ไพรส์ทุกคนเดินจ้ำเมาจ้ำเอาแบบว่าเป็นอะไรที่น่ารักจริงๆ คือเนาะ เป็นอะไรที่ชิปคู่อย่างเรานี่คือแบบเห็นเรายิ้มแก้มแตก แก้มแตกแล้วแก้มแตกอีก ดูการกอดของปายไม่เคยเห็นที่ปายกอดตอบนุกนานมาก เวลากอดกันน่ะ จะน้อยมากจะไม่ค่อยเห็นน้องกอด น่ารัก ดูอาการธนดล อาการเป็นยังไง คนโก้เป็นยังไงบอกมาสิ ฮึบ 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 บอกเราเนี่ย บอกตัวเองเนี่ย ฮึบ บอกตัวเองเนี่ยจ้ะ ฮึบ นี่ฉันดูแล้วดูอีกค่ะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อ ไม่ต้องฮึบเหมือนธนดลหรอก ปลดปล่อย มันเป็นความคิดถึงมันทำงานจริงๆเนาะ ทุกคนว่าไหม มันทำงานจริงๆ มันทำของมันเองโดยที่ไม่ต้องร้องขอ โดยที่ไม่ต้องบอก แล้วพวกเราด้วยเมนคู่ไม่เคยบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เคยค่ะ ให้เขาทำไปตามธรรมชาติของเขา คุณอยากแสดงออกแบบไหน คุณจัดมาเลย พวกเรารอรับอยู่ ฟีลนั้นเลย น่ารัก
วันนี้ผมมาขายงานด้วยครับ วันที่ 17 เอ้ย วันที่ 27 ที่จะถึง 27 ที่ถึงนี้ครับ รักนะตะวัน 5 ปีครับ
ครับผม
ตอนนี้บัตรยังเหลือไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่น้อย ปีนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมาย ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็คิดดูว่าผมตั้งใจจะมาขนาดไหน ผมอ่ะเพิ่งถ่ายงานเสร็จกับพี่ๆทุกคน พรุ่งนี้ผมถ่ายละคร 7 โมงเช้า
โอ้
นักดนตรีก็จะต้องนั่งรถกลับเมืองกาญ
เออนักดนตรีก็มีงานเช้าเหมือนกัน
กลับบ้านเฉยๆไม่มีงาน แล้ววันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมอยากมาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ผมไม่มีงาน ขอบคุณปายปายครับ ขอบคุณออนเดอะลาสที่ให้พวกผมขึ้นมาร้องเพลงในวันนี้
ไม่ ถ้านุ๊กธนดลไม่มีงานทุกคนไม่มีงาน
ขอบคุณพี่โยด้วยนะครับที่ ขึ้นมาวันนี้ก็สัญญากันแล้วว่าจะให้ผม100,000 บาท โอนมานะพี่โอนมา
เฮ้ยแต่แบบว่าขึ้นมาไม่ใช้ไมค์ของใครวะ นักดนตรีแต่ละคนใช้เครื่องดนตรีของใคร
ไปครับ
100,000 บาท
ยืมหน่อย โอเคขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้นุ๊กธนดลและฮิสแบนด์
เช็ค สวัสดีทุกคนครับ มือเก้ามากบอส มือเก้าบอส
โอ้ย นี่เป็นหน้าม้านี่เอง โอ้ย
เช็ค เช็คเช็ค ครับ สวัสดีทุกคนครับ เบอร์ซาวมานะบอก เบอร์ซาวมาบอก นักดนตรีก็จะต้องนั่งรถกลับเมืองกาญ
นักดนตรีก็มีงานเช้าเหมือนกัน
กลับ บ้านเฉยๆก็มีงาน แล้ววันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมอยากมาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ผมไม่มีงาน ขอบคุณบายบายครับ ขอบคุณออนเดอะลาสที่ให้พวกผมขึ้นมาร้องเพลงในวันนี้
ไม่ ถ้านุ๊กธนดลไม่มีงานทุกคนไม่มีงาน
ขอบคุณพี่โยด้วยนะครับที่ ขึ้นมาวันนี้ก็สัญญากันแล้วว่าจะให้ผม100,000 บาท โอนมาพี่โอนมา
เฮ้ย แต่แบบว่า
เฮียตัว 1 2 3 1 2 3 อยากจะบอกไม่ได้จะช่วยเธอหัวใจก็โอเคไม่เข้าใจก็เรื่องเก่ง ที่มาคำตอบมันต้องเอามาวันนี้ ที่อยากให้จำต้องถามทุกคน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 ที่ผมจำเป็นการที่ใจทุกคนทำไมต้องเผลอกันทำไมต้องตัดแต่คนในใจกับผมไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้บอกผมไม่ได้บอก